สวัสดีครับนะครับคลิปนี้อยู่ตรงอยู่นาครับ ถึงฤดูการทำนาครับ นี่กระท่อมน้อยนะครับ อยู่กลางนาครับ
ว่าเล่าหา
นะครับนี่โฮมสเตย์อยู่กลางนานะครับนี่ กำลังปั่นนาอยู่ ฮะ
มาขอฟ้า
นี่ครับมาป่าไทยจะหลายครับพอพอเราคนเก็บเอาป่ากันนะครับ เพิ่นกำลังปั่นนาอยู่นะครับนานี่ปลาป่านักทั้งป่าทั้งเอียนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพอกันว่าเพิ่นได้กันก่อนนะครับ นาตั้งนี้เป็นห้องว่านาบวกนะครับ สีนี่ใจรถไถใหญ่ปั่นครับ ครับบรรยากาศอยู่ก๋างโต่งครับ ฤดูทำนา โอ้นี่รถไถจมครับ <laughs> นาลมแกวะ ได้ป่ะเจิน ได้ป่ะ จะรีบพร้อมนะครับ นี่นี่นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ ปลาตัวใหญ่ก่อนนี่ไหนโชว์หรอ นี่ปลาตัว จะรีนะครับนี่ มาตามเจ้าแล้วกะ
กำลังมา
กำลังมานี่นะอืม อืมนี่ผีโพงกะ <laughs> ได้เอียนมั้งก็
ก็เล็กก็ได้
ได้กะ ครับ ให้พรตรวจสอบโอ้ได้หลายอยู่นะครับอืม
เออได้หลายอยู่ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มีอ่ะ แหมจอนก็มีครับนี่ ยกไปพอหน่อยที่ตามพอป้าได้ปลาหลายอยู่นะนี่
จีเหมาะ
อืม ได้เหรอ ปลายังนี่ ไหนไหนไหนโชว์พอแล้ว
ปลาเล็ด
โอ้ปลารถนะครับนี่โอ้โหไปว่าเนอะปลาปิงหม้อนี่กับแกมพอดีครับ อ่า
แก้มแรงเนาะ
กับแกมบ่แรงนะครับ <laughs> ปลาเลี้ยงซักแล้วปลาไถปลาเลี้ยงซักนะ ปลายัง เอียนกะ นะครับนี่เป็นได้ทั้งเอียนทั้งปลาปลา น่าหลายเนาะปีนี้เนาะ นี่โอ้โหเอียนนะครับนี่ ต้มเป็ดเนาะ โอ้นั่นนั่นนั่นเอาละเซ็ต ปุ๊บนี่ครับ มือสมานเขาได้ก็ นะครับโชว์หน่อยนี่ครับนี่หลุนหม้อเนาะใส่กับลังหม้อนี่ใส่ต้มเป็ดนะครับนี่ อืม ใส่กับลังต้มเป็ด ต้องขาดีๆครับปั่นนาไปตัว เปิ้ลเหนียว ยวหน่อยครับ ต้องไล่นะครับไล่ไอ้ไปหาตีตำ โอ้ปลารดครับนี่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  อ๋อปลารดมีเห็นเนาะนี่ครับ
ปลาหลด ปลาหลด
ปิงหม้อเนาะปลารดนี่เนาะ สุดยอดเลยนะครับ
ไหนบ้างเนี่ยนะ
มันต้องไหลแง้งพอนะครับเพราะมันจะแก้นขี้โป้ อ่าแก้นขี้โป้นะครับมันจะดุงขึ้น โอ้โอ้ได้ก่อนได้ก่อนนี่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 เร็ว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 โอ้มาได้เดี๋ยวมาได้เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วนี่นี่จะรีจะรี อ่าได้แล้วครับนี่ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ก็ไหนไหนพร โอ้นี่ครับตัวใหญ่นะครับอืม
รถไถนะบ้านนี่
ได้หลายก็วัด เดี๋ยวนะ โอ้นี่ครับปลารดทั้งนั้นเลย
ได้ว่าอยู่
<laughs> เอ้ได้แอมละได้แอมละไปยังไปยัง
จะรีจะรีจะรี
จะลี่โอ้โหนี่ครับเหลียงอิงซิงเลยเนาะจะลี่นี่เนาะนี่นี่ เหลียงอิงซิงเลยนะครับ
มาค่ะตลาดการเอาแล้ว ไปได้เหรอ
ได้อากาศ
ไปค่ะ ได้ ได้เลย
ได้ เลยใส่เลยปุ๊บโอ้จะลี่หน่อย
ใช่ปลาลิ
เออปลารดปลารดปลารด ปลาหลดปลาหลด หินจุนกะ ว่าจะลี่หลายเห็นเนาะปีนี้ เอาละเอาละเอาละเสร็จละนี่ ไปยัง
ปลาอยู่ไง
ปลารดปลารดปลารด
ปลาลิปลารถนั่นน่ะ
ทางไหนล่ะ
แต่แม่
นี่ครับมันมันจะแก้นฮิปโปนะครับฝา
น้ำน้ำ ไปยังจะไปไป
ต้องพอตัวเองนะครับ รถไถจะย่ำ เอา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 เราได้เอาได้เอาได้ นี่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  แก่นขี้โป้ครับแก่นขี้โป้
จะนี่
จะลิจะลิ แมงจอนเบากะอืมนี่ครับแมงจอนนะครับจีล้ำนี่
นี่ไปฮะ
ได้ก็
ปลาจลิด
โอ้
ปลาจลิดนะ
ปลารดปลารด
ปลารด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 ปลาลิด
อืม โอ้ตัวโอ้ปลารดไหลเนาะนี่ครับปลารดนะครับ เนี่ยหลังเนี่ยหันก็หันก็เอาหิงจุนเลยหิงจุนเลย
นี่นะ
เออนั่นนะหิงจุนเลย กว่า จุนเลย ใจก็
เจ๊
ก่อนกี้มันโผล่หลังขึ้นมาเนี่ย นี่ก็นี่ก็ ใจเอ้ยที่มันโผล่หลังขึ้นมานะ เนี่ยเนี่ยลองมืองมพอกะอยู่ได้ได้นะ อ่าลองมืองมพอ คุณตาคุณตัว เอาเลยเอาเลยเอาละครับ จุดเลยจุบ ไปยัง ป่าพก ป่าพกนะครับ ได้เหรอ ต้องไล่นะครับไล่คิโป้นะครับการไล่คิโป้ตั้งแต่ต่ำตั้งแต่สูงนะครับ เร็ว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 ได้ละได้เหรอได้เหรอ โอ้ ไปได้ จะรีกะ ไปไหนละมูนะ เนี่ยยำตึง ยำตึงนั่นละ อ๋อละครับเซ็ตเสียจ่อยละ ได้เหรอ เนี่ยต้องจี้เนาะขวบนะ ได้เหรอ มันได้ มันเหลวเนาะมันไม่ได้ปั่นเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวถ้าปั่นแล้วมันจะแก้นขี้โป้ละ นี่ครับนี่คือบรรยากาศในการปั่นนานะครับนี่นี่เอียนเอียนเอียนนี่ตัวเอียนนี่ตัวนี่ไหนนี่นะจ่อย เอียนนี่ตัวนี่ครับเอียนนะครับ อืม ได้ก็เสร็จนี่ต้มเป็ดกำลังหม้อครับใส่นี่ แต่เอายิบยิบมาโชว์หน่อย
ได้ได้เหรอเออ
นี่ต้มเป็ดกำลังหม้อครับนี่โอ้ปอเลี้ยงจ่อยก็ได้ปัจจลีด้วยนะครับไหนโชว์หน่อยนี่เหลืองอิงซิ่งเลยครับ อืมรุ่นรุ่นไส้หม้อเนาะ ไส้กำลังหม้อ
เข้าห้องเข้า
<laughs> คล้องคล้องคล้อง นี่ครับโอ้ใส่กำลังสวยนะครับเอียนนี่กะลิกะลิหนานะครับ อืม มี มีหลายเห็นเนาะปีนี้ นี่นะนี่ไปยัง
เย็น
เอียน
เอาละ
อืม
ตาดิ
ใจรถไถใหญ่นะครับปัน เพราะว่าน้ำมันลม ผ่านหน้านะครับไหลปั๊บเอ่อที่ต่ำที่สูงเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการปั้นนะครับ ปั้นโดยโรตารี่นะครับอืมเริ่มปั้นแล้วนะครับ ใช้รถไถใหญ่ปั้นนะครับ คือน้อย ใจจดใจจอครับโละแยงป่ากันนะครับเพราะว่าป่ามันจะแก้นขี้โป้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆไอ้โผล่หัวขึ้นนะครับ อืมพอทุกคนนะครับจ้องไปตีน้านะครับ
เกี่ยวเครื่องก็ได้
ปูกับปลาเลอนะครับ โอ้ ปลารดนะครับปลารดปลาจารีเนาะ
อืมปลาดุกื
อ มปลาดุกก็มีนะครับก็
เย็นก็มีปลาไหลก็มี
คือแต่พระเจ้าแล้วกันนี่
อ้าวเจ้าละ
อืมน้ำมันกว้างเนาะ เดี๋ยวน้ำบนเนี่ยนะครับตั้งบนบ่ได้ปันเตี่ยเดี๋ยวมีแอมปลาเลอนะครับป่า เดี๋ยว
ปลาเปียกน้ำเจ้า
อืมป่าเตียกน้าครับปั่นนา นี่ถ้าเตียกเนี่ยถ้าใจขวายเล็กเตียกจะม่วนกว่านี้เนาะอืมอันนี้เพื่อ นั่นครับ ทั้งเนี้ยนะครับป่าหนัก คนห้องกับน้าบวกนะครับ ไว้เล็กขำนะครับ เดี๋ยวจะต้องใจ รถไถใหญ่ดึงขึ้น <laughs> พุดก่อน เอานะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมาพอกัน
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวปั่นเกี่ยวกันนะ ถ้าเกี่ยวมันปั่นเหรอ กัดมาแล้ว หรือว่าเหนียว
เอาละครับดึง
ก็บอกก็พี่นาย
กับหมูสาวไง
ไถใหญ่ดึง
พุดแหละ
ขึ้นกอขึ้นกอ
ก็ก็ฟัง
เอาไม่พุดกันนะไม่พุดขึ้นกันนะข้ามต้นไม่พุดขึ้นได้อยู่
ก็ฐานเขานะ
เอาเลย เอาเลย ดึงเลย หวายเล็กขำครับ เอา รถไถใหญ่ดึง เอาละขึ้นแล้วขึ้น ขึ้น เออสบายมาก เรียบร้อย <laughs>